วัสดีค่ะพบกับช่องน้ำตาลณัฐธินะคะวันนี้เราก็จะพามากินยำนะคะ คือยำในอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะคะ มีน้อยมากค่ะ คือ นี่นะคะคือยำอินดี้นะคะ ร้านจะอยู่ข้างธนาคารออมสินนะคะ อันนี้คือยำห้าแยกนะคะ จะอยู่โต๊ะลุงนะคะ เป็นเจ้าเด็ดเจ้าดังเลยนะคะ อันนี้คือร้าน สี่แยกนะคะ ร้านตำนานายำนานานี่เยอะอย่างแต่ว่าเขาขายพวกผัดไทยแล้วก็อาหารตามสั่งด้วยนะคะ อันนี้คือ จวดมากค่ะ อันนี้คือไก่ป๊อปนะคะ เราจะลองมาชิม ยำอินดี้ดูนะคะ ของอำเภอท่าบ่อมันจะ แต่ว่าเราซื้อมาคือมันไม่ได้ ร้านเดียวกันหมดนะคะ คือซื้ออย่างละร้านแล้วก็มาชิมดูว่าร้านไหนที่แบบอร่อย แล้วก็แบบถูกปาก อันนี้คือยำที่ขึ้นชื่อของอำเภอท่าบ่อนะคะทุกคน ว่าจะอร่อยไหม คือน้ำปลาแดก โอ้น้ำปลาร้า <laughs> น้ำปลาร้าค่ะ เราชิมน้ำปลาร้าก่อน ได้อยู่นะคะทุกคน อ่ะ ได้ไม่หยุดมือให้ยัง เราจะชิมกุ้งนะคะ นี่นะ กุ้งนะคะ ตัวประมาณนี้กำลังจะอร่อยแต่ถ้าตัวใหญ่กว่านี้ค่ะ มันจะไม่อร่อยมันจะแบบหนืดๆมันจะกินแบบ ยังไงมันไม่ได้รสชาติอะทุกคนแต่ว่าเราจะกินกุ้งประมาณนี้นะกุ้งดิบนะคะ จะแบบ ได้รสชาติมากกว่านะคะอ่ะดูนี่จุ่มใส่น้ำนะคะทุกคน จุ่มใส่น้ำอย่างนี้เลย มานะคะ <laughs> หนึบมากแบบนี้กำลังดีนะคะทุกคนตัวเท่านี้กำลังดีจะไม่หนึบแบบเท่าไหร่แต่ว่าจะกินแบบพวกอันนี้ใส่ไปด้วยนะคะเป็นแบบ เนี่ยหอมแดงแล้วก็แบบเอาไม่เขาเรียกว่าอะไร อะไรวะ นี่สายบัวค่ะ ถ้ากินแบบรวมๆกันนะอร่อยมากเลยค่ะทุกคน มีเส้นแก้วด้วยนะคะทุกคน นี่ อ่ะเราชิมตำนี้ดูเอ้ยยำร้าน สี่แยกนะคะอยู่โต๊ะลงเนาะ นี่อันนี้เป็นยำรวมมิตรนะคะทุกคน
สิได้กินง่ายบ่เนาะ
ยายแกกินเลยกินได้
กินได้เลยอันนี้ก็คือถ่ายคลิป
สิกินหก
อันนี้คือ
สิมาพิจารณา
ยำรวมมิตรนะคะ
นั่นอยู่นี่
ร้านห้าแยกนะคะ คือในนี้ก็จะมีอันนี้เป็นสูตรหมดเลยนะคะทุกคนจะเป็นแบบ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ยาย
เห็ดเข็มทอง
เห็ดเข็มทองนะคะ
คือมันเป็นยำรวมนะคะ
ก็จะมีแบบเป็นรวมมิตรอย่างนี้แหละแต่ว่าแบบเราไปค่ำแล้วค่ะทุกคน เฮ้ยมึง
เอ้ยมี
น่ากลัว
กุ้งด้วย
เราไปค่ำแล้วค่ะมันก็จะเหลือประมาณเท่านี้นะคะอันนี้คือจะเป็นแบบกุ้งฟิตใน แมคโครอ่ะที่เราเอาของแช่แข็งไว้อะทุกคน
ค่ะ แต่ว่าราคาดีนะคะมีกุ้งด้วยดูดินี่ราคา50
หืม
บาทแล้วมี
รสชาติแบบอ่ะดูสีปลาร้าทุกคน
กุ้ง มีกุ้งด้วยนะคะ
ดูสีปลาร้า
ทำไม
ดูสีปลาร้านี้
อันไหนอร่อยคะอันไหนอร่อย
คือแตกต่างกันนะ เขาใส่สีหรือเขาใส่อะไรใส่อ๋ออันนี้เป็นยำ
อันนี้เป็นยำอันนี้เป็นยำปลาร้าค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ ได้แย่นะเป็นหมึกแช่แข็ง
ราคาโอเคด้วย
เออใช่ อืม อืม หยุดไม่ได้จริงๆนะคุณ คือ เราจะไม่ให้ตากล้องกินเลยนะ เรากินให้หมดเลย
<laughs> ได้ค่ะ <laughs>
คือ อร่อย หวานมัน ไม่ได้มันนะหวาน พูดผิดนะ คือก็จะประมาณนี้แหละ ต่อไปนะคะ มาดูยำเนี่ยค่ะ ยำตรงสี่แยก อยู่โต๊ะลุงท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะคะก็จะเป็นแบบมียำหลากหลายมากมาย แล้วเราเลือกยำชิมนี้มาชิมนะ อันนี้เป็นไข่แดงนะคะคุณไข่แดง ดู เราไม่อยากกินเยอะเพราะมันจะเลี่ยนนะคะ หักครึ่งหนึ่งก่อน
อือหือ
ไข่แดงร้านนี้อร่อยมากแต่ว่า คือเราไปช้านะ ข้าวโพดนะมันหมดคือเราได้นี้มาแทนค่ะทุกคน
ได้เป็น มะม่วงนะคะ
มะม่วงค่ะ ไข่แดงอร่อย นี่
อ้วนกินจนกินยิ้มไม่ยิ้มหายไปแล้ว
อืม
ผู้กินกินผู้ทายทายเดี๋ยวไม่กิน
นี่
โอ้จะเป็นให้
ค่ะ
นี่
เยี่ยนไทยนี่มักกินคักเนาะ
นี่
อีอ้วนมันก็เฮ็ดบาปน้องคัก
อย่าบอกดู
นะคะเบื้องหลังแต่ละคน
แล้วน้องบ่กิน
อ่ะดูนี่
อ่ะ
โอ้โหใหญ่มาก
อืม อือหือ
เดี๋ยวนี้ คือปูมานะครับคือแบบเนียนๆเราจะมาชิมดูว่ามันสดไม่สดคือถ้ามันสดมันจะเป็นแบบเด้งๆนะคุณ อ่ะเห็นไหม
แบ่งย้ำเกลือไป
อืม
เอาละเท้าเท้าอย่างนี้
อีชายว่า
นี่คือ ไข่ป๊อป <coughs> อืม มันได้ เห็นไหมเรา <coughs> สังเกตดูถ้าไปเช็ดแต่ข้างนี้เพราะข้างนี้เป็นฟันกุด
<laughs> ฟังไม่รู้เรื่องเลยจ้ะ
<laughs> นี่คือ กุ้งสุก มาให้ตากล้องกินนะคะ
กินแล้ว
ไม่กินอ่ะ
กินแล้วค่ะกินแล้ว น่าจะได้ประมาณสองตัว
มา
อืมคนละตัวเลย
อืม
คุ้มอยู่นะ50 บาทคุ้มมากๆเลยแหละ ได้เยอะแถมโอเคอร่อย ขอดูคำนี้หน่อยค่ะ อือหือ ยั่วมาก
เราชิมปูมาอีกครั้ง คือพูดไม่รู้เรื่องอะจริง เป็นคนที่แบบพูดแบบไม่ค่อยรู้เรื่องทุกคน อืม อืม ค่ะเราให้ความ คะแนน
ร้านแรก
ความอร่อย
ร้านแรกเลย
ร้านนี้นะคะ <coughs> ร้านอินดี้ อำเภอท่าบ่อหนองคายอยู่ข้างธนาคารออมสินนะคะทุกคน คือ อันนี้คือยำทะเลรวมมิตรนะคะคือแบบดิบเราสั่งแบบดิบมานะเราไม่รู้ว่าเราลืมว่าเราต้องสั่งแบบสุกนะทุกคน คือ150 บาทจานนี้ เออ เราให้ เต็ม10นะเราให้อยู่5คือ ทุกคนเข้าใจโมเมนต์แบบมันได้เยอะจริงนะ150คือสมกับปริมาณ ที่เพื่อนให้อ่ะแต่ว่าแบบ ชิมคำแรกอ่ะ แบบมันเค็มแล้วมันแบบ มันไม่เข้ารสอ่ะมันมีอีกร้านหนึ่งนะที่เราแบบวันนี้เราได้ออกมานะทุกคนแต่ว่าเราไม่ได้ไปซื้อ
คือร้านเปเปิลนะทุกคนคือเสียใจมากคือแบบเด็กแว้นคุณมีแต่กำบังใช่ไหมเขาเรียกคุณมีแต่กำบังใช่ไหมคือเราเนี่ยมันคือร้านนั้นคือเด็ดจริงนะคะบอกเลยรสไหนรสไหนก็คือแบบอร่อยยำหมูกรอบอะไรอย่างเงี้ยนะคือ เออร้าน
ให้5
อันนี้ให้5นะคะ เนื่องจากว่ารสชาตินี่แบบรับไม่ได้เลย
ร้านนี้นะคะ <coughs> ร้านนี้ร้านยำห้าแยกเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะรับยำมาแยก
คือ เป็นยำจริงๆไม่ใช่ยำไม่ใช่แบบใส่ปลาร้าแบบเป็นสีคนละสีทุกคนคือเราให้ 6แล้วกัน
เพราะว่า
มันยังไม่
ถึงที่สุดอะทุกคนเข้าใจปะคือให้6แต่ว่าปริมาณอะไรคือได้แบบพอสมควรนะคือแบบ50 บาทค่ะทุกคนคือ50 บาท ก็คือให้ปริมาณพอสมควรแล้วก็คืออร่อยอยู่นะ แต่ว่าเออนั่นแหละร้าน
นี้นะคะ คือวันนี้มันไม่มีร้านไหนที่เด็ดๆอ่ะเปิดอ่ะค่ะทุกคนคือเราแบบจำใจต้อง
ไปซื้อร้านที่ไม่ไปยแยกแล้วก็ร้านสี่แยกร้านนานาอะไรสักอย่างหนึ่งอะเออคือแบบคนละร้านมาชิมดูว่าร้านอันไหนอร่อย
ค่อยไปซื้อร้านนั้นแบบทีเดียวเลยใช่ไหม เออ คือร้านนี้ให้8แล้วกัน
อืม
คือที่สุดของที่สุดคือร้านนี้อร่อยคือใช่ร้านนี้คืออร่อย
ในสามร้านนี้อืม
the best แล้วอ่ะคือแบบไข่แดงก็แบบหนึบๆอร่อยแบบมันๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคน มากินกับปลาน้ำปลาแดงอะไรเงี้ยน้ำปลาร้าโอ อร่อยมากค่ะทุกคนคือวันนี้เราก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
Lifestyle. Tell my mama I love her.